มือปริศนา... ใต้เงาประตูน้ำ "เฮ้ยนิว! ใครว่ายไปแตะประตูน้ำได้ก่อนชนะเว้ย!" นิวว่ายตามหลังมาหอบๆ "รอด้วยดิโจ้! แต่กูว่าอย่าไปใกล้ประตูน้ำเลย ยายกูบอกว่าตรงนั้นมันลึก แล้วน้ำมันวนด้วย เขาว่ามีคนตายบ่อย" โจ้หัวเราะเยาะ "ปอดแหกวะ ผีเผออะไรสมัยนี้แล้ว ดูนี่นะ กูจะดำโชว์ให้ดู!" โจ้สูดหายใจลึก แล้วมุดหัวดำลงไปใต้น้ำบริเวณหน้าประตูระบายน้ำ นิวลอยคอรออยู่บนผิวน้ำ มองดูพรายฟองอากาศที่ปุดขึ้นมา ผ่านไป 1 นาที โจ้ยังไม่ขึ้นมา "โจ้ ขึ้นมาได้แล้วมึง ไม่ตลกนะเว้ย!" ผ่านไป 2 นาที ผิวน้ำเริ่มนิ่งสนิท นิวเริ่มใจคอไม่ดี "โจ้!" ทันใดนั้น โจ้โผล่พรวดขึ้นมา ซูม แต่สีหน้าของโจ้ไม่ได้สนุกเหมือนตอนแรก หน้าเขาซีดเผือด ตาเหลือกโพลง เหมือนคนกำลังช็อกสุดขีด โจ้: "นิว ช่วยด้วย ขา ขากู เป็นอะไรวะ ตะคริวกินเหรอ!" นิวรีบว่ายเข้าไปหาเพื่อน โจ้สำลักน้ำ "ไม่ใช่ มีคนจับขา มันดึงกู ออก!" ร่างของโจ้ถูกกระชากจมหายลงไปใต้น้ำอย่างรวดเร็ว วูบ เหมือนมีตุ้มถ่วงน้ำหนักมหาศาลผูกขาไว้ นิวกลั้นใจดำน้ำลงไปช่วยเพื่อนทันที ใต้น้ำนั้นขุ่นมัวและเย็นยะเยือก นิวพยายามลืมตาในน้ำ เขาเห็นร่างของโจ้อยู่ลึกเกือบถึงก้นคลอง โจ้กำลังตะเกียกตะกายดิ้นทุรนทุราย พยายามจะว่ายขึ้นมา แต่นิวต้องช็อกจนแทบสำลักน้ำ เมื่อเขาเห็นว่าอะไรที่จับขาโจ้อยู่ ที่ข้อเท้าของโจ้มีมือสีขาวซีด บวมอืด เกาะแน่น และเจ้าของมือนั้นคือร่างของผู้หญิงผมยาวสยาย ลอยตัวอยู่ในแนวนอนขนานกับพื้นคลอง ใบหน้าของเธอบวมเป่ง เนื้อเปื่อยยุ่ยจนเห็นกะโหลก ดวงตาสีขาวขุ่นจ้องมองขึ้นมาที่นิว เธอกำลังยิ้ม รอยยิ้มที่ฉีกกว้างท่ามกลางความมืดใต้น้ำ นิวพยายามว่ายเข้าไปดึงแขนโจ้ แต่แรงของผีพรายนั้นมหาศาล มันกระชากขาโจ้ลงไปกระแทกกับตะกอนเลนก้นคลอง ตึง โจ้หันมามองหน้านิวเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาเบิกโพลงด้วยความสิ้นหวัง ฟองอากาศเฮือกสุดท้ายหลุดออกจากปากโจ้ บุ๋ง ผีพรายตนนั้นหันหน้ามาหานิว แล้วปล่อยมือข้างหนึ่งจากขาโจ้ เอื้อมมือยาวๆ มาหานิว เสียงในหัวนิวว่า เอาเพื่อนมาแลก หรือจะลงมาด้วยกัน นิวสะดุ้งสุดตัว ถีบน้ำหนีตายขึ้นสู่ผิวน้ำ ทิ้งเพื่อนรักให้จมดิ่งสู่ความตายเบื้องล่าง นิวตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง วิ่งไปตามคนมาช่วย ชาวบ้านช่วยกันงมหาศพอยู่ 3 วันกว่าจะเจอ สภาพศพของโจ้ติดอยู่ใต้ซอกประตูระบายน้ำ ตัวบวมอืด แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ที่ข้อเท้าทั้งสองข้างของโจ้มีรอยเขียวช้ำเป็นรูปฝ่ามือที่ชัดเจนมาก และรอยนิ้วมือนั้นลึกลงไปในเนื้อจนกระดูกข้อเท้าหักละเอียดเลย ยายของนิวบอกว่า ผีพรายตรงนั้นมันรอมานานแล้ว มันเหงา มันแค่อยากได้เพื่อนใหม่ลงไปอยู่ด้วย